เมฆวันนี้ไม่ไปเรียนใช่ไหม ทำไมไม่ไปลูก
ตื่นสายครับ
โอ้ตื่นสายนะครับวันนี้ ตื่นสายเลยไม่ไปเรียนนะครับแม่ โอ้ อ่ะมาวันนี้ ทำอะไรเจ้ากุย ฮะ
โหลดโชคครับ
โหลดโช๊คหน้า
ครับ
ช่างตาลจัดให้หน่อย ง่ายๆนะครับ RC โหลดโชค แต่ก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะต้องเจียตรงนี้นะครับ กุยถอดล้อหน้าถอดบังโคลนมา
ถอดล้อหน้าถอดไม่ได้
ใช่แล้ว ช่างตาลถอดบังโซ่ออกไปเลยไล่เบานะครับ คันนี้ช่างตาลรับผิดชอบนะครับ ลูกน้องช่างตาลนะครับเจ้ากุย
ด้านหลัง
ตีอย่างนั้นมันไม่เบี้ยวนี่ ช่างตาล
มันไม่ออก
เอาคิมล็อกจับไม่ได้นี่ คิมล็อกจับหมุนเลยอ่ะ ปลดโซ่ออกก่อนแล้วเอาคิมล็อกจับหมุนถ้าตีงั้นมันเบี้ยวหมดเดมันไม่ได้แข็งเท่าไหร่เด ตัวนา ไปใส่
ไปเป็นประมาณจอด
เตเมียนเตกระดุย อ้าวถอดล้อหน้ามา ช่างตาลกำลังถอดบังโซ่นะครับให้เจ้ากุยนะครับเพื่อไล่เบานะครับ ตั้งแต่ใส่นะครับขอบล้อสีทอง แดงนะครับ เจ้ากุยนะครับขี่รถไปไหนมาไหนนะครับก็เป็นที่แปลกหูแปลกตานะครับของชาวบ้านนะครับ เพื่อนๆก็แซวนะครับว่าบ้าหรือเปล่านะครับ ข้างหน้าสีแดงข้างหลังสีทองนะครับ
แบบเบอร์ 12มาดิ เบอร์12
คิดมาจากไหน
ซื้อของให้แม่
เอา ไปไหมหำ เอา ไปตัดผมไปหวีผมบ้างเด้อช่างตาลเด้อ FC ถามมา ให้ช่างตาลไปตัดผมหวีผมบ้าง
ไอ้มึงจะดีๆอีหวาน
9เบอร์17ตัวหัวหมุน
ลาบน้ำตกนี่ กับอะไรอีก
นี่ไม่จะบอกนี่เบอร์17นี่สวยดิ
เจ้าเมฆนะครับก็นอนตื่นสายนะครับไม่ไปโรงเรียนนะครับ
แล้วไม่บอก
โอ้เจริญพรภาวนาเลยแบบนี้
นี่แหละวัดแบบนี้แหละ อิงหาตัวแบบนี้
ลูกน้องเจ้ากุ้ย ไอ้ปอนไปไหนกุ้ย
ไม่รู้ครับ
เมฆไอ้ปอนไปไหน
นี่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 เป็นหัวนี่
ได้แล้ว
นี่นี่ นี่เอานิ้วล้วงไปดึงมาเลย เออ นั่นแหละ สวยงาม ตามท้องเรื่อง
ขอตีเลย
ตามท้องถิ่น
ดึงเลยปุ๊บ
เอากินลองขนาด
เอา รถเจ้ากุย 1,000 ซีซี มาเขียนข้างนี้
น้ำมันเครื่อง ว่าไงครับพี่
ก็บีบหน้าสักหน่อยครับ
ผ้าเบรกหน้าสักหน่อยเปลี่ยนผ้าเบรกให้พี่กันหน่อยแล้ว มาดึงฝั่งนี้วะปุ้ย ถอดบังโคลนมาเลยทีนี้ ได้ไหมช่างตาล
รถ
เอารถไหน
ตัดรถเฉย
น็อตเหลือกี่ตัวตาล
สอง
ได้แล้วใช่ไหม
ถอดออกเลยถอดทิ้งเลย นี่ช่างตาลนะครับกำลังไล่เบาให้นะครับ
ตัวไหนสองขวดที่เข้ามานั้นมันไม่กินเลย
พวกนั้นมีแต่คอแข็งๆอยู่แล้ว
เขาจะรีใส่ไม่เอานะ ไม่ไหว
อ้าวขุดดินมา ตาลรถรุ่นนี้มันโหลดได้เหมือนเวฟใช่ไหม
รถได้
ใช่ไหม
รถได้ไหมเนาะ
เสียใจจ้า RC นะครับไม่เหมือนเวฟนะครับที่จะโหลดได้เลยนะครับ มันมีเบ้าตรงนี้นะครับเราต้องเจียทิ้งนี่ ถอดมามันจะเป็นเบ้าตรงนี้เราต้องเจียนี้ถึงโหลดได้
เอาต้องถอดตัวนี้ก่อน
ถอดมาอุ้ย มีเจ้าเมฆนั่งให้กำลังใจนะครับทำหน้า
เอาเบอร์14มา
บื้อๆอยู่นะครับเป็นลูกน้องมือขวาของเจ้ากุยนะครับนี่ วันนี้ไม่ไปเรียนนะครับนอนตื่นสายนะครับ หน้าโดนจริงๆนะครับ เมฆทีหลังเองตื่นสายแค่ไหนเองก็ไปเรียนได้เข้าใจไหม ครูเขาไม่ว่าอะไรหรอกลูก เข้าใจไหม ขี้เกียจไม่ว่า แข็งไหมนี่ ลองเอาไปเซ็ต ข้างหน้าดูสิไปทางนู้นไปข้างนอกไป ทำให้มันอ่อนดิ ไปเอาถาดมากุ้ย เอามาวางนี่ เอาวางนี่ลูกแล้วก็เอาถาดมานี่ เอาถอดใส่สปริง ลากออกมาให้มันนิ่มรถเองโช้คมันแข็งใช่ไหมเอาดึงออกมา นี่ไม่มีน้ำมันสักหยดเลย ไม่มี อันนั้นด้วย เอาลองยุบดูดิ
ไหน
ทางนู้นแหละแข็ง เอากด ฝั่งนี้แหละแข็งดึงได้ไหม
ดึงไม่ได้เลย
ไอฝั่งนี้ได้เนาะ
ครับ
ฝั่งนี้ลองยุบดูดิ กุยรถมีน้ำมันไหมเอาน้ำมันมาล้างหน่อยไปไร
นี่ครับ ล้างข้างในนี่นะ
ล้างข้างในข้างนอกนี่แหละไอ้ฝั่งนี้ลองกดฝั่งนี้ดูสิ กดเอาด้ามมันลงเอากด ไม่ได้
แล้วก็ไม่ออกเลย
ไม่ออกอ้าวเดี๋ยวจัดการให้ ดูน้ำมันมาหน่อยเร็วถ้าไม่มีไปซื้อมา
เนาะ
เมฆลงจากรถเดี๋ยวล้มลูก เฮ้ยไอ้คำดีๆไอ้หนูคำดีๆไอ้เจ้ากุ้ยคำดีๆลูก
เอา หน่อยนี่ไง เอาเมฆ
เติมลงไป ริงมา เอาไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อน ฮึบ ยุบหรือยังฝั่งนี้ยุบยัง
ยุบแล้วครับ
เอา โอเค ดีมากใส่สปริงไป ขี่เองซ่อมเองนะครับเจ้ากุยนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ อ้าวโอเคอ้าวเอาไปพิงไว้ดีๆก่อนให้เขาเจียนั่นให้ก่อน นี่กุย มันจะมีบั๊กอย่างนี้เข้าใจไหมกุยนี่ มันโหลดไม่ได้เหมือนพวกเวฟ RC มันจะมีบั๊กเราต้องเกียร์นี่ออก
อะไรบ้าง
เอาให้แน่นเลย ไหนลองยุบดูดิ เอาให้แน่นเลยเจ้ากุย
บล็อกใส่จานดีกว่า
ยุบเลย
ของมึงอย่างน้อยชื่อสองชื่อ
อีก อีก เอาไข่เมฆมา ขันแน่นยังนี้ ขันแน่นก่อนอีแน่นแล้วครับ อาเมฆจะทันแน่นแล้วครับ ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลย เอา ยุบ ฮึบอีกอีกโอเค เอาพอ เคลียร์เลยเคลียร์เลย อุ้ยปิดหินเจียก่อน ปิด ถอดนี้ออกก่อนเร็ว ถอดน็อตนี้ อันนี้มันเกะกะเร็ว หนึ่งตัวสองตัวแล้วมีข้างในอีกสองตัว ถอดมา ถอดมา
เมฆเอาสีเทานี้ไปล้างด้วยเมฆ เอาสีเทานี้ไปล้างหน่อย
แต่ไปไม่มี
สามตัวนี่ว่า
คือบ้านที่เองหรอ
เอาให้เมฆล้างไป
เห็นก่อนคือล้าง
ลูกน้องเจ้ากุยนะครับเป็นคนล้างบังโคลนนะครับ